ดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถเก๋ง Toyota Camry นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์หนึ่ง เกียร์ออโต้ รถสวยๆ มากันแล้วค่ะ มองหารถสำหรับไปใช้งานกันอยู่ มาเลือกชมได้ที่หน้าช่องเลยนะคะ มีเพย์สลิปแยกไว้แต่ละรุ่นเลยค่ะทุกท่าน สะดวกสบายง่ายต่อการค้นหาเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ รถ Toyota Camry ปี ศูนย์หนึ่ง คันนี้นะคะ เป็นโฉมของไฟย้อยค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนอีกหนึ่งโฉมค่ะทุกท่าน คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงตัวท็อปสุด สีสวยตัวถังสวยเดิมๆ book service อยู่ครบ เบาะไฟฟ้าใช้งานปกติ วิทยุจอโซนี่รีโมทครบ แอร์เย็นค่ะ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะคะ เครื่องยนต์สมบูรณ์ดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลช่วงล่างดีค่ะ เกียร์เข้านิ่มเข้าครบนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ ยังสภาพดีอยู่ สามารถใช้งานได้ยาวๆได้เลย ขับทางไกลได้สบายค่ะ เจ็ดหมื่นสามพัน บาท รถอยู่จรัญสิบสาม ตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร สนใจสามารถติดต่อสอบถามและนัดชมตัวรถด้วยตนเองได้เลยนะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ของผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ โทรไปคุยโดยตรงและควรเดินทางไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินแนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ